เฮ้ยเกมนี้เราออกประตูหน้าแบบ สี่คนเลยนะ ตามมาโดดหน้าต่างกันสี่คนเลย
กูออก
อ้าวเฮียไม่ขังมาไม่ขังมาแล้วเหรอ
กูออกไม่ทัน แต่ไม่น่ากูไม่พอ
ขังไงก็ขังมันข้างหน้าไง
ขังยังไงต้องมีคนไปปิดต้องมีคนไปสตาร์ทไฟข้างไอ้นี่
มึง
มึงจะให้ผีมันออกสี่ก็ผีมันก็ ออกสี่เกมก็จบแล้วไอ้เหี้ย
มึงใครก็ได้อยู่ในแมปอะ
อ้าวไอ้สัตว์ละไอ้
มึงก็ได้ แต่มึงตัวรับไง
ถ้าเกิดกูขังไม่สำเร็จ
ประเด็น
ต้องเปิดประตูครับ
กูก็แตก กูอยู่ตรงกล่องเครื่องมืออะตรงกูเลยเห็นตรงกูป่าวะไอ้เหี้ย สรุปกูไม่ต้องทำฟิลใช่ไหม
ไม่ต้องทำเราออกประตูหน้ากันเลย
โอเค
หากระดูกกันหายัง ขอให้แซกเปิดประตูให้เรา
กูยังไม่เจอกระดูกเลยทีมพวกมึงอะไรกันอะฮัลโหล
ตรงนี้ตรงกูเห็นปะมีกระดูก
โอ้ไกลอะเดสัตว์แป๊บนึงกูหาของกูก่อน
ประตูอยู่ไหนวะ
เจอแล้ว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 
มีแล้วสองอัน ประตูตรงข้างหลังมึงเลย
อ๋อเห็นแล้ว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 
ประตูหน้าด้วยประตูหลักอ่ะ
กูแชทติดเลยนะ
ใช้เลยใช้เลยแล้วแอบไปก่อน มายังทีม
กูกำลังไป
เปิดได้ละ
ไอ้หยอยมาด้วยนะ
มายังมายังมายัง
ตรงประตูเหลืองตรงประตูเหลืองเลยเหรอ
แป๊บ
ใช่ใช่
ไอ้ย่า
นึงกู
มามามา
ใช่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 ประตูเหลืองเปิดแล้ว
กำลังไปกูกำลังไปกูกำลังกูเร่งอยู่กูเร่งอยู่กูกำลังวิ่งกูกำลังวิ่ง มาแล้ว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 ไปเลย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 
มานี่นี่ที่นี่ มา ไปแล้วก็ไป กูโดดก่อนกูโดดก่อน
เราจะทำอย่างเงี้ยกับผู้เล่นใหม่จริงๆเหรอวะฮัลโหล
กูโดดแล้วมันรอจ้วง
เฮ้ย เจ๊ก กูสู้กับมัน
เครื่องปั่นไฟอยู่ขวาล่างกูไปกระทืบให้กูไปกระทืบให้กูไปกระทืบให้
เออกูยื้อให้อยู่กูยื้อให้อยู่กูยื้อให้อยู่
ได้
ยื้อไว้หน่อยยื้อไว้หน่อยยื้อไว้หน่อย
เจ๊กมีกระดูกปะเราแทงหลังมัน สวยสวย เดี๋ยวกูต่อ
กูย่อกูย่อกูย่อเด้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 อ
ไอ้เหี้ยพูดเลย เออ
A few moments later.
ไอ้แจ็คก็ตายแล้ว
เฮ้ย
แทงแทงแทงไปแล้ว
ตามกูอะ
ไอ้เพียมึงอยู่ตรงนั้นนะออกไปแล้วที
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ควิ่ง
เฮ้ยกูรอ วิ่งไปวิ่งไปแท็ก
มันจะปิดทันเหรอวะ
ไอ้แจ็ควิ่ง
กูตายแล้ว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 
ไอ้เหี้ยมันจะปิดไม่ทันนะดิ
เดี๋ยวกูเดี๋ยว
ไม่ทัน
โอ้ยแจ็คไม่ทัน
เก็บไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ทัน ไม่เป็นไรอะไรวะ กูปิดไม่ทัน
เดี๋ยวกูจุกให้ก็เดี๋ยวยื้อให้
มันจะอยู่ยังไงมันนานไอ้สัตว์
ไม่ให้เดี๋ยวกูจุกให้ กูจุกได้
อ่ะมึงจุกเดียวมึงจุกเดียว
จุกได้
เดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอกอ่ะมึงจุกไปก่อนเดี๋ยวมึงจุกไปก่อนเดี๋ยวกูบอกแล้วเดี๋ยวกูสตาร์ทเครื่องได้เดี๋ยวกูบอก
แยกออกไปเลย
แล้วกูออกเลย
มึงมั่นใจใช่ไหมมึงจุกได้อ่ะ
เออได้อยู่สักพักอ่ะ
ยังไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ได้จุกก่อนยังไม่ได้ยังไม่ ได้
กูกำลังไปแป๊บนึงแป๊บนึง
ให้กูสตาร์ทแล้วบอกนะ
มึงเริ่มตาได้
สตาร์ทยัง
เริ่มตาได้
สตาร์ทเลยไหม
ตัดเลย
ตาเลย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 
หมดปะอยู่นั้นหมดเลยปะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยนิดเดียว
อยู่นั้นหมดเลยปะ
นิดเดียวไม่ใช่
มัน ไม่ได้ออกมามันไม่ได้ออกมา
โอ้นิดเดียว
ไอ้เหี้ยสามคนอยู่นี่วะ
เร็วไปหน่อย
มันกลับเข้ามาไม่ได้เหรอ
มันไม่ใช่มันไม่ได้ออกมานิดเดียว
ไม่ มึงเร็วไปหน่อยเร็วไปหน่อยเร็วไปประมาณวีหนึ่ง
เอา ไอ้เหี้ยก็มึงบอกให้สตาร์ทเลย ชิปหายแล้ว
มึงตัดเร็วอ่ะไอ้สัส
เอ้าก็กูบอกกูถาม
เร็วใช่ไหม
เอาใหม่ไอ้เบนซ์พังใหม่ดิพังใหม่ดิพังใหม่ได้ไหม
ว่าสตาร์ทเลยไหม
เออฟังดิไอ้มันกลับไป
ไม่ได้ละกู
มันกลับแล้ว
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับมันอยู่นี่สามตัว
ฟัง เออไป
ไม่ได้เลย แล้วกูเข้ามาทางไหนวะเนี่ย
Can I use this?
เอากูเข้า
ไอ้เบนซ์มันอยู่ตรงนี้สามตัวเลยนะมันอยู่ตรงนี้สามตัวเลยมันโดนไฟแล้วหงายท้องตึงตังตึงตังมาสามตัว
โอ้ มึงปิดดิมึงปิดดิไอ้เหี้ยแต่กูยื้อ อาจจะยื้อได้อะแต่กูยอมตายให้เร็วเร็วพังได้ยัง
เอามึงยังไม่ตายเหรอ
ยังกูอยู่นะประตูแต่กูเข้าไปไม่ได้มึงต้องพังให้กูก่อน
เฮ้ยมันกลับไปแล้วว่าสองตัวไอ้สัตว์
ทันป่าวะ
เดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวกูเตะ
มาได้เบนซ์เห็นไหม
มันไปแล้วนะไปหามึงแล้วนะ
ยังไปบ้านใหญ่ ไปบ้านใหญ่
กูเตะแล้ว
เออกูไปล่อให้ ไอ้เหี้ยหยอยไอ้เหี้ย ไอ้หยอยมึงเรียกเพื่อนมา
มันติดเครื่องเร็วมากเว้ยถ้ามึงบอกว่าติดเครื่องคือติดได้เลยเว้ยเครื่องอ่ะ
โอเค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  ไอ้หยอย
มึงทำครัวอยู่ตรงนั้นกูอยากรู้มากเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
กูดูอยู่อะ
ไอ้เหี้ยวะ
ไอ้หยอยไปเรียกเพื่อนมา
ไปปะเพื่อนไปปะ
อย่าไม่รู้ มันเรียกเพื่อนมาอย่างวะดูก่อน มาแล้วมันเรียกประตูแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
มา เดี๋ยวยังไม่ได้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 เดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูให้สัญญาณ
ยัง มาแล้ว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 สอง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เสียยังไม่ได้
มาสามตัวสามตัวแล้วเออ
ยังอย่ารู้กูจุกไว้อยู่
คือมึงกูสตาร์ทเสร็จใน2 วิอะ
กูจุกไว้อยู่กูจุกไว้อยู่ กูจุกไว้อยู่
อย่าเพิ่งแข่งไว้เสีย เดี๋ยวกูบอกว่าถ้าเดี๋ยวกูบอกถ้ากดกูบอกว่าได้แล้วคือได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้อีกน่าจะอีกไม่นานแล้ว
เออไข่อยู่
ได้แล้วเอาแล้วบอก
เอาเลยไปยัง กำลังไปกำลังไป
ไอ้ยาวิ่งไอ้ยาวิ่ง เฮ้ย
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอีกตัวไปไหนวะ ไอ้ดูไอ้เหี้ยตัวนึงยังมุดอยู่ตรงนู้นอยู่เลย
ไอ้เหี้ยใจ โอ้ยเหี้ยมันหากูไม่เจอตรงนั้นพวก
เอาไหม
ยัง
ยัง
มัน
เหลือมีกันสองตัว
ไอ้ตัว มันมาแค่สองตัวเว้ย
เดี๋ยวกูยอมตายตรงนี้กูยอมตาย เฮ้ยกูจุกอยู่ไอ้เหี้ยใจก็ไปไหน
มันไม่ยอมมาเว้ยอีกตัวหนึ่งอ่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยกูไม่ตายสักที ไอ้เหี้ยอีกตัวนึงไปไหนวะ จะตายแล้ว
Where is everybody?
เออ
ยังไง
This is awful.
ไปเอา
โอ้ยไม่ตาย
กูจะตายแล้ว มาแล้ว
มา
ไปมาแล้ว
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
ติดแล้วกูติดแล้วหมูอยู่บ้านอยู่ครบปะ
กูมี ครบครบครบ
อยู่ครบเลยสามคนเลย
<laughs> ใช่เหรอไหนกูวิ่งไปดูดิ เฮ้ยเลือดกูจะหมดไอ้เหี้ยเลือดกูจะหมดไม่เป็นไรกูตายก็ได้
เออมึงเอาซะ
มันโดนล้มมันล้ม
ดูเดินออกเดินเข้าไม่ได้อะ
มันล้มมันล้ม กูขอวิ่งไปดูหน้ามันหน่อย ใครตายตรงนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยแน่
มันจะ
มันตีสามด้วย
เข้ามาไม่ได้
อ้าวไปไหนจอกเหรอ ไม่อยู่กับกูก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งไป
ไอ้เบนแล้วมึงโดนเป็นไรบ้างไฟอ่ะ
โดนกูก็กระเด็นเหมือนมันเนี่ยพี่เอง
แล้วเลือดลดไหม
รถดิ แต่ว่าผีไม่มีเลือดดิ มันจะ ไอ้เหี้ยจะ ว่าเกมพังไหมอย่างงี้ อะไรกูโดนให้ดูเฮ้ย
แล้วถ้าอย่างนี้แล้วถ้าเราจะออกเราต้องทำไง ต้องหาฟิวไปใส่แล้วไม่ออกประตูข้างล่างอย่างเงี้ยเหรอ
ทำไมมึงไม่ตายสักทีวะ
ไม่รู้กูจะไปรู้เหรอไอ้เหี้ย
แล้วเลือดไม่ลดด้วยนะน่ะ
รถเดี๋ยวกูจะตายเนี่ยแล้วรถเยอะแล้วเนี่ยมันตอนแรกมันยัง
ไงท้องไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเราไม่ควรทำอย่างนี้กับผู้เล่นใหม่หรือเปล่าไอ้ท่าน
โอ้ยนานวะสงสารสงสารมันสงสาร
ผมแค่ กูเดินกูวิ่ง <laughs> กูจะหลุดไอ้สัส
ตายดิเจอสงสารมัน
โอ้โหกูมีรีโคบด้วยไอ้เหี้ย
โคบได้อีก โอ้
ไอ้เหี้ยหย่อยล้มอย่างรั่วไอ้สัส เดี๋ยวกูวิ่งชนเดี๋ยวกูวิ่งชน
ต้องออกทางอื่นไปอีกอะ
ไม่กูวิ่งชนให้กูตายนี่แหละไอ้เหี้ยไปแกล้งมันไอ้สัตว์ไม่ได้แกล้งหรอกอันนี้คืออยากรู้เฉยๆว่ามันทำได้ไหม
มันPS4เหรอ
ไม่รู้น่าจะคุยกับมันได้มึงลองคุยกับมัน
เออมึงตายยัง
ตายแล้ว
ไอ้หย่อยยังล้มอยู่เลย
Hey, we're taking. We're คุยได้ป่าวะ
คุยมาดิมันตอบปะ
Hey, we are taking over the house, okay?
Hey, we are taking over the
House, okay?
อะไรคุยด้วย อะไรคุย ด้วย
Don't mind us. It's our house now, okay? I'm sorry, guys. GG's.